สวัสดีค่ะช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกวันเสาร์ตลอดปีตลอดไป ถ้าเกิดว่าไกด์แพทไม่ติดภารกิจ จะพาคุณผู้ชม คนไทยในประเทศไทยและก็คนไทยในต่างแดนที่บอกว่าชอบชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ที่ไกด์แพทพาเดินชมนะคะ เพราะฉะนั้นพาเดินชมไม่ใช่พาเดินช็อปทีละผืนทีละผืนนะคะ คุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ ไกด์แพทพาชมบรรยากาศตลาดนัดเฉยๆ ถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆนะคะ ก็มาช้อปปิ้งที่สุรินทร์แต่มาไม่ได้ไกด์แพทจะเลือกนำมาโพสต์เป็นทีละผืนในช่องให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันนะคะ ถ้าอยากช็อปในตลาดนัด ในแต่ละคลิปแต่ละร้านค้านี้นะคะ ก็ต้องทักหลังไมค์แล้วแคปหน้าจอมาถึงจะช่วยเหลือได้ แต่ว่าไม่ได้ทุกกรณีเพราะว่าไกด์แพทไม่ใช่เจ้าของตลาดค่ะ ประชาสัมพันธ์ทุกร้านค้ากว่า หกสิบ ร้านค้าทุกวันเสาร์หกโมงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ ที่หน้าอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์พรุ่งนี้มาชมบรรยากาศกันจ้า